สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกครั้งใน EP14 การพัฒนาแม่พิมพ์พระสมเด็จที่นำเสนอเป็นตอนที่ 8 ตอนนี้ถึงยุคที่ 7 ยุคพิมพ์นิยมแล้วนะครับยุคนี้มีหลายพิมพ์มากคงต้องแยกย่อยออกเป็นหลายๆคลิปเพื่อไม่ให้ยาวเกินไปจนน่าเบื่อรวมทั้งเพื่อให้ท่านได้ชมพระตัวอย่างหลายๆองค์ในแต่ละคลิปผมมีเรื่องต้องขอกราบเรียนให้ทราบอีกครั้งนะครับว่าต้องกราบขออภัยต่อทุกๆท่านที่อยู่ในตระกูลบุญนาคอมาตยกุล ณ อยุธยาและณนครด้วยนะครับเพราะพระที่ผมจะนำเสนอในลำดับต่อไปนั้นเป็นพระสมเด็จที่อยู่ในกรอบเงินโบราณและสลักหลังอักษรเป็นชื่อตระกูลทั้งสี่ดังกล่าวว่าผมมิได้มีเจตนาอื่นใดนอกจากนำเสนอไปตามสิ่งที่ปรากฏเท่านั้นนะครับ โปรดอย่าลืมกดปุ่มติดตามตอนท้ายคลิปให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ติดตามเนื้อหาสาระที่ผมจะได้นำเสนอในโอกาสต่อๆไปได้โดยเร็วและท่านสามารถติดตามคลิปก่อนๆหน้านี้ได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ คลิปนี้เรายังคงอยู่ในประเด็นการศึกษาที่ 5 การพัฒนาแม่พิมพ์พระสมเด็จจากหลักฐานเชิงประจักษ์ใน EP14 จะพาท่านไปชมพิมพ์พระยุค 7 พิมพ์นิยมซึ่งเป็นยุคที่แม่พิมพ์และเนื้อหามวลสารลงตัวแล้วและนิยมเล่นหากันในราคาแพงในปัจจุบันมีทั้งหมด 6 แม่พิมพ์คลิปนี้เราจะพาไปชมพิมพ์ใหญ่พระแก้วขาว ด้วยเพราะอยากจะให้ท่านได้ชมตัวอย่างพระในรูปแบบต่างๆมากขึ้นจึงขอแยกการนำเสนอพิมพ์นี้ออกเป็น2คลิปคือคลิปแรกจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในกรอบเงินเก่าและอีกคลิปไม่ใส่กรอบไปชมคลิปแรกกันนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระแก้วขาวที่อยู่ในกรอบเงินเก่า มีลักษณะเด่นดังนี้ 1. พระเกศเรียวยาวแอ่นท้องช้างพาดเกินเส้นซุ้มขึ้นไปจึงดูเหมือนทะลุซุ้ม 2. ใบหน้าเป็นรูปไข่ 3. หูขวาสั้นหูซ้ายยาวเกือบจรดบ่าบางองค์เห็นเพียงรำไร 4. ซอกรักแร้ซ้ายสูงกว่าซอกรักแร้ขวาเนื่องจากมีขอบชายผ้าสังกติจึงดูเหมือนไหล่ซ้ายโดนปาดเฉียง 5. หน้าอกนูนสูงบางองค์เห็นเส้นขอบชายผ้าสังกติได้ชัดเจนทั้งด้านซ้ายและด้านขวา 6. มีเส้นชายจีวรคมชัด 7. ปลายเท้าซ้ายเห็นชัดเจน 8. ฐานชั้นบนด้านขวาสูงลาดเทและเอียงไปทางซ้ายที่ต่ำกว่า 9. ฐานชั้นสองเห็นเส้นสันชัดเจนปลายทั้งสองข้างยกเท่าๆกันดูสมมาตรทั้งซ้ายขวา 10. ฐานชั้นล่างทึบตันมีร่องยุบตามแนวยาวปลายฐานด้านขวาตัดเอียงกว่าปลายฐานด้านซ้าย 11. กรอบซุ้มแก้วด้านขวาช่วงกลางแขนขวาหักศอกเข้าด้านใน พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระแก้วขาวองค์ที่ 1 เป็นบล็อกที่ติดสมบูรณ์สวยงาม มองเห็นลักษณะเด่นของแม่พิมพ์ได้ชัดเจนครบถ้วน ผิวสีมะกอกสุก มีความซึ้งหนึกนุ่มนวลตาเห็นชัดเจน ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูง ทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นไม่รุนแรง มีคราบขาวๆของแคนไซต์ในบริเวณโดยรอบพื้นที่สูงปรากฏให้เห็น เช่นในซอกแขนและข้างๆเส้นซุ้มด้านบน เป็นองค์ที่สวยสดงดงามครบครัน อยู่ในกรอบเงินเก่า จารึกอักษรบุญนาค อันเป็นตระกูลขุนนางผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระแก้วขาวองค์ที่ 2 เป็นบล็อกที่ติดคมชัดมองเห็นลักษณะเด่นของแม่พิมพ์ได้ชัดเจนทุกจุด ฐานชั้นล่างเห็นเป็นรอยยุบชัดเจน ผิวสีออกโทนเหลืองมะกอกสุก มีความซึ้งหนึกนุ่มนวลตา ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูง ทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นไม่รุนแรง มีคราบสีขาวของชั้นแคนไซต์ในบริเวณโดยรอบพื้นที่สูง ปรากฏให้เห็น เช่น ซอกแขนและเส้นซุ้มด้านบน เป็นองค์ที่สวยงามครบครันอยู่ในกรอบเงินเก่า จารึกอักษรบุญนาค อันเป็นตระกูลขุนนาง คู่บารมีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระแก้วขาวองค์ที่ 3 เป็นบล็อกที่ติดคมชัด มองเห็นลักษณะเด่นของแม่พิมพ์ได้ชัดเจนทุกจุด ฐานชั้นล่างเห็นเป็นรอยยุบสีออกลายเนื้อกระยาศาสตร์ ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูง ทับถมในที่ต่ำ เกิดไม่รุนแรง มีคราบสีขาวๆของชั้นแคนไซต์ในบริเวณโดยรอบพื้นที่สูงปรากฏให้เห็น เช่น ซอกแขนและข้างๆเส้นซุ้มด้านบน เป็นองค์ที่สวยครบครัน อยู่ในกรอบเงินเก่าจารึกอักษรบุญนาค อันเป็นตระกูลขุนนางระดับสูงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระแก้วขาวองค์ที่ 4 เป็นบล็อกที่ติดคมชัด มองเห็นลักษณะเด่นของแม่พิมพ์ได้ชัดเจนทุกจุด ผิวออกโทนเทาเขียวเพราะมีผงเงินผสมในมวลสารจำนวนมาก ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูง ทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นอย่างรุนแรง มีคราบสีขาวของชั้นแคนไซต์ในบริเวณโดยรอบพื้นที่สูง ปรากฏให้เห็นชัดเจน เช่นซอกแขนและข้างๆเส้นซุ้มด้านบน อยู่ในกรอบเงินเก่าจารึกอักษรณอยุธยา อันเป็นตระกูลขุนนางเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระแก้วขาวองค์ที่ 5 เป็นบล็อกที่ติดคมชัด มองเห็นลักษณะเด่นของแม่พิมพ์ได้ชัดเจนทุกจุด ฐานชั้นล่างเห็นรอยยุบชัดเจน ผิวสีออกโทนดำถ่าน ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูง ทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นรุนแรง มีคราบสีขาวๆของชั้นแคนไซต์ในบริเวณโดยรอบพื้นที่สูงปรากฏให้เห็นชัดเจน เช่นซอกแขนและโดยรอบวงแขน เป็นองค์ที่สวยครบครัน อยู่ในกรอบเงินเก่าจารึกอักษรบุญนาค อันเป็นตระกูลขุนนางคู่บารมีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระแก้วขาวองค์ที่ 6 มองเห็นลักษณะเด่นของแม่พิมพ์ได้ชัดเจนทุกจุด ฐานชั้นล่างเห็นรอยยุบชัดเจน ผิวสีดำเข้ม ปรากฏการกัดกร่อนในที่สูงทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นไม่รุนแรง มีคราบสีขาวของชั้นแคนไซต์ในบริเวณโดยรอบพื้นที่ปรากฏให้เห็น เช่นข้างเส้นซุ้มด้านบน เป็นองค์ที่สวยครบครัน อยู่ในกรอบเงินเก่าจารึกอักษรบุญนาค อันเป็นตระกูลขุนนางคู่บารมีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น จบไปแล้วนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระแก้วขาวที่อยู่ในกรอบเงิน ตอนต่อไปใน EP 15 จะพาท่านไปชมพระตัวอย่าง สมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระแก้วขาวที่ไม่อยู่ในกรอบกันบ้างนะครับ ซึ่งเช่นเดิมครับต้องขอกราบเรียนว่ารูปพระทั้งหมดที่นำมาเสนอนี้เป็นพระส่วนตัวของผมเองทั้งหมด มีพระองค์จริงให้สัมผัสจับต้องได้ ไว้พบกันใหม่ใน EP 15 นะครับ สวัสดีครับ